สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่องไร่สามพี่น้องเกษตรผสมผสาน เมื่อนี้ก็ได้เวลาเกี่ยวเขา เปิดปฐมฤกษ์ ฤดูกาลปี หกแปด เมื่อนี้ก็ สิมาทดสอบ ง่า ของเขาเพราะว่า เกี่ยวเขาฤดูกาลที่แล้ว รู้สึกว่าตัวนี้มันสั่นโพด มันเจ็บเข่าขอบข้างหน้าบ่ได้ บัดนี้ก็เลยซื้อเหล็ก ตัวนี้มาเสริมเสริมง่าออกมาเฮ็ดให้มันยาวออกมาจากหน่อยแล้วก็เฮ็ดแผ่นออกมาจากหน่อย มา รุ่นแล้วก็มาลองเบิ่งน้ำกันว่า สิออกมาดีก็เก่าบ่หรือสิเป็นจังใด แต่เฮ็ดออกมาทั้งสองข้าง
สิได้แก่หรือสิ <laughs> จังได
สิได้แก้หรือสิเป็นจังใดสิได้แก้ออกบ่หรือสิ
สิรอดหรือสิร่วง
อืม
รอชมกัน
อ่ะพร้อมแล้วกับ ไปเกี่ยวกันเลยหลังจากฝนตกมา สามสี่มื้อติดต่อกัน ว่ามันสิบ่แดดไปบาดนี่
บาย นี่เฮากะกำลังจะเดินไป อยู่บ่ไกลจากเถียงนา นี่หมองเฮาอยู่ ลูกสมุนเฮาก็เยอะ ระวังรถเด้อน้ำชา นี่จะเป็นสาที่เฮาเพิ่งขุดใหม่ ปล่อยป่า ปลาเข็ง อู้เขาเฮา เหลืองว่าสัน ไปรอชมกันเลย นี่ ถึงแล้ว นี่แหละเป็น ช่วงเวลาที่เป็นตาย้านที่สุดสำหรับฉัน ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ โอ้ยังดีนะที่ไม่ลึก ว้าว ถือว่าเก็บเขาได้ดีอยู่เด้อ เฮาบ่ต้องไปเก็บขอบอีกแล้ว สวรรค์มาโปรด นี่เฮาก็สิเกี่ยว โอ้โห ยังมีน้ำอยู่ตัวนั้น เปียกอยู่เด้อ โอเค ผ่านเฮาบ่ต้องไปเก็บขอบละ เก็บขอบได้เลย โอ้ โหดจัด ปีนข้างหน้า <laughs> ทางนึงนะเมื่อกี้เนี่ย เบิง มานี่ก็ดื้อดื้อเบิงมันดู เบิงมันดู บ้าว ดูสู้นี่ หนีก่อนหนีก่อน <laughs> มามาสู้นี่กันว่าหนีก่อนลูก เป็นไง
อ่ะ ว่า
ประสบความสำเร็จ
เก็บขาดขาดขนาดได้ดีอยู่ นะ เดี๋ยวลงอีกจังหน่อยเพราะปลายมันเต็มพอจังหน่อย
เออ
ดัดลงจังหน่อยก็ดี พอดีเขาก็รู้สึกว่า
งามปะ
งาม ปากสาดเสียงดีแย่
ว้าว
ดีมาก เกี่ยวไปสอง นี่แต่หยาแน่ยังน้อย เพราะปีนี้ฝนตกดีว่ามีเวลา ได้มีโอกาสได้หาหยาเลย
เฮ้ยเป้ลูกแม่ เป้ นี่เขาเกี่ยวมาแล้ว ฟ้าเริ่มมืดมาแล้ว เขาต้องเล่งเกี่ยวให้มันแล้ว ฝนตกติดต่อกัน แทบทุกวันเลย เปียกหมด ตอนนี้เขาเกี่ยวได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งละ โอ้ย หมาเหยียบโค เลื่อนนิดเดียว จะเสร็จละ หมากะโอนอัว แต่เขาให้นี่งามอยู่ คนขับยกโป้ให้ละ เยี่ยมเวอร์ โอเค เขาซุ้มข้างล่างนี่สวยมาก แต่ซุ้มที่เกี่ยวไปมีหญ้านิดหน่อย กะสิจืดแน่จักหน่อย ฝนตกทุกวันเลย เหลือซุ้มมันสวย เหลืออีกก็เยอะ ล่มมาแล้ว ฝนก็สิตกแล้วอย่าฝ่าตกเด้อ พายุเข้าช่วงนี้ ต้องเร่งเกี่ยวซ้ำซ่ามันมีแดด มันสิเกี่ยวแต่อาทิตย์ก่อนแล้วฝนตกทุกวันเลย เสร็จแล้วจ้า จะเทละ เสียวข้องเวอร์ นี่เฮาต้องระแวงสายไฟด้วย ระมัดระวังด้วยจ้าสายไฟ
ไปอีกไปอีก เอ็นะ
มีดวงหนึ่งว่า บ่ได้ สองดวง ว่าไว้ต้องเฮียนได้ดวงหนึ่ง
เป็นไงบ้างคะ สะอาดหรือเปล่า
ข้าวสะอาดดี เอา เอาถือว่าสวยอยู่งามอยู่ เม็ดสีอยู่ จะ ปีนี้ขาหญ้าบ่ได้ ฝนเร่งฝนดีเกินไปโพด เฮ็ดให้ หญ้าเกิดหลาย ด้านหน้านี่บ่ค่อยมีเขาแต่ว่าด้านหลังเขางามอยู่ดีอยู่ ได้ก็ได้ให้หลังพุ่นล่ะ ช่วงงานข้างหลังพุ่นล่ะ รุ่นกันว่ามื้อนี้สิได้พ่อ สามสิบสอบบ่ เกี่ยวมานี่พอเต็มอุ้ม ก็เลยเครื่องขึ้นไปแน่จักหน่อย เพราะว่าเอาไปเที่ยวหลายบ่ได้เพราะว่า ย่านมันจม อ่าน้ำน้ำยังเต็มคันหน้าอยู่เลย
อืม
เป่งบ่ตกเลย
รอลุ้นกันว่าสิได้จักสอบ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวประมาณสองชั่วโมง จะ ได้ ในอุ้มเครื่อง จะ เอาปีนี้ถือว่ามีแต่หญ้าหลาย แต่ว่า หญ้าบ่ทันได้อัน แก่บ่ทันได้ออกดอกก็เลยเขาก็เลยสะอาดแน่จักหน่อย จะได้อุ้มครึ่ง ก็ต่อจากนี้ก็สิได้ลงไปตาก บ่รู้ว่าฝนสิตกบ่ตก เอา ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ